นานแล้วนะครับที่เราไม่ได้มานั่งดูไฟล์ของกล้องถ่ายรูปกันนะ วันนี้ผมขอเลือก Canon powershot v1 ที่ได้ใช้งานมาสักระยะหนึ่งนะครับ ร้านนี้ก็เอารูปตัวอย่างจากการที่ไปท่องเที่ยวในการใช้งานจริงแล้วกันนะ กล้องตัวนี้มันไม่ใช่กล้องซีเรียสจริงจังอะไรมากมายนะครับ และเราต่างรู้ว่ากล้องตัวนี้มันออกแบบมาเพื่อการถ่ายวิดีโอเป็นหลักนะ มีพัดลมในตัว ซึ่งหลาย ๆ คลิปหลังที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ใช้เจ้าตัว Canon v1 น่ะก็น่าจะได้เห็นคุณภาพไฟล์มาแล้วล่ะว่าเรื่องของวิดีโอเนี่ยมันยอดเยี่ยมมากๆนะครับ แต่ในเรื่องของภาพนิ่งล่ะจะเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้ผมก็ลองเอาไปเที่ยวทริปใกล้ๆสักทริปหนึ่งนะ แล้วก็ถ่ายทั้ง RAW ทั้ง JPEG เทียบกันนะครับ ซ้ายจะเป็น RAW ขวาเป็น JPEG นะ มาดูกันในมิติต่างๆ เล็กๆ น้อยๆแล้วกัน น่าจะพอเห็นภาพว่ามันพอใช้หรือเปล่าสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะได้มาถ่ายภาพนิ่งในการท่องเที่ยวนะครับ ภาพแรกอยากให้ดูในเรื่องของ ไอ เอส โอ ที่ High ไอ เอส โอ แล้วกัน เราดูกันที่ สอง ที่นะ คร่าวๆก็พอเห็นภาพแล้วล่ะ ไอ เอส โอ สามพันสองร้อย กันก่อนนะครับ แล้วลองซูมกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูนะ ขนแมวเนี่ยมันชัดดี มันรู้กันเลยนะว่าเรื่องของอารายละเอียดความคมชัด และก็ในเรื่องของ noise เป็นยังไงนะครับ ที่ ไอ เอส โอ สามพันสองร้อย noise สวยมากเลยนะ เนี่ยดูสิ ละเอียดยิบเลย ดูทางด้านซ้ายเป็นหลักนะครับ เห็นว่าอาจจะเห็นจุดชัดๆเนี่ยก็คือตัวไฟล์ RAW เนี่ย อย่างที่เรารู้กันว่ามันยังไม่ผ่านเรื่องของ เอ็น อาร์ ลด noise นะ ให้ดูเรื่องของเส้นขน ผมว่ามันยังคงแบบรักษาไว้ดีมากนะขนนะครับ ส่วนทางด้านขวาเนี่ย JPEG อันนี้เดิมๆ auto ซื้อมายังไงงั้นไม่ได้มายุ่งในเรื่องของว่า noise reduction ว่าปรับเป็น high เป็น low เลยนะ เป็นกลางๆที่มันให้มาจากโรงงานนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันปล่อย เอ็น อาร์ ค่อนข้างแรงนิดนึงนะ จะมีความเป็นวุ้นชัดพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเกิดใครถ่ายเป็นตัว RAW เนี่ยจะสังเกตเลยว่า โอ้โหรายละเอียดดีมาก และเดี๋ยวนี้อย่างที่เรารู้กันว่า Lightroom เองก็มีฟังก์ชัน เอ ไอ denoise นะครับ ซึ่งมันคุณภาพดีมาก เดี๋ยวเราลองทำดูแล้วมาเทียบกับ JPEG หลังกล้องอ่ะ เอาละผมลองใช้ฟังก์ชัน เอ ไอ denoise ใน Lightroom นะครับ เราจะเห็นความมหัศจรรย์ของมันนะ โอ้โห ตายไปเลยนะ ซ้ายเนี่ยก็คือเอา RAW เมื่อกี้มาทำ เอ ไอ denoise นะครับ คลิกเดียวดูสิ สวยมากเลย ไม่น่าเชื่อไหมนี่เซ็นเซอร์ระดับ crop factor คูณสองนะ รายละเอียดอยู่ครบ เส้นขนอยู่ครบ ไม่เป็นวุ้น ไม่เห็น noise อะไรเลยนะครับ เนียนกริบดู ไอ เอส โอ หกพันสี่ร้อย มั้งนะ ซึ่งอย่าด่าผมแล้วกันนะว่าทำไมต้องเป็นรูปหอย <laughs> คือบอกแล้วเอาไปเที่ยวจริงอ่ากด snap โง่แล้วภาพนี้ผมว่ารายละเอียดเยอะดี เวลาเอามา close up มันเห็นชัดดีนะ หอยแมลงภู่เออร้านมันจะมืดๆหน่อยนะ แต่ว่ารูปนี้ผมก็อาจจะชดเชยเยอะไปนิดนึงมันเลยสว่าง แต่มันดีมันเห็นรายละเอียดชัดดี ผมว่า ไอ เอส โอ หกพันสี่ร้อย ดูดิ ดู detail ทางด้านซ้ายเป็น RAW เหมือนเดิมนะ ของขวาเป็น JPEG อะเฮ้ย noise สวยนะเว้ย สวยมากเลย เนี่ย ถ้าเกิดเป็นสัก สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ย ผมว่าไม่ต้อง สี่ห้า ปีที่แล้ว เอาตอนนี้กล้องที่ผมมีอย่าง Ricoh จี อาร์ สาม เอ็กซ์ อะซึ่งมันเป็นกล้องประมาณสักห้าปีที่แล้วอะ ผมว่าไฟล์มันไม่ได้ว่าจะดีกว่านี้นะเอาพูดตรงๆที่ หกพันสี่ร้อย ที่รอเนี่ยเผลอๆจะแย่กว่านี้ด้วยซ้ำนะ noise มันละเอียดมากเลยอ่ะเออในขณะที่ JPEG ก็ปล่อยเป็นวุ้นเหมือนกันนี่แหละทางซ้ายมือเนี่ยอ่ะลอง เอ ไอ denoise กันอีกสักทีนึง เป็นไงมหัศจรรย์ไหม เอ ไอ denoise มาละ กริปกริป หกพันสี่ร้อย ครับ โอ้โห เดี๋ยวนี้ซอฟต์แวร์มันโหด สบาย สบาย มาเปรียบเทียบทัศนมิติของมุมกว้างสุดกับมุม tele สุดของมันก็คือประมาณ สิบหกถึงห้าสิบมิลลิเมตรนะครับผม ซึ่งผมพบว่ามันเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆนะในการท่องเที่ยว แต่น่าเสียดายไปซะหน่อย กล้องตัวนี้มันควรที่จะใส่digital zoom มานิดนึง บางทีมันก็แอบเอื้อมไม่ถึงนะ กล้องตัวนี้มันจะทำ digital zoom ได้แค่กรณีเดียวก็คือคุณถ่ายวิดีโอเป็น Full เอช ดี เท่านั้นนะ เป็น โฟร์ เค ไม่ได้ ถ้าเป็น Full เอช ดี เนี่ยโอ้จะซูมไปได้อีกเป็น สิบ เอ็กซ์ เลยนะเออน่าเสียดายนิดนึง ถ้าภาพนิ่งมันแอบใส่ digital crop เข้าไปอีกสัก สอง เอ็กซ์ เนี่ย มันก็จะเอื้อมไปได้ถึงสัก ร้อยมิลลิเมตรเนี่ย มันจะได้จบหลังกล้องได้ง่ายๆนะ อ่ะ ไม่เป็นไร ทางด้านซ้ายเนี่ย ผมพยายามจะคงตัวแบบให้เท่าเดิมนะ ก็ถอยเข้าถอยออก ทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็น สิบหกมิลลิเมตรถ่ายแนวตั้งก็จะได้เอฟเฟกต์ขายืดๆแบบนี้แหละ และทางด้านขวาผมก็ซูมเข้าไปที่ ห้าสิบมิลลิเมตรแล้วถอยออกมา ก็เห็นว่าทัศนมิติของเจ้าตัว สิบหก มิลกับ ห้าสิบมิลลิเมตรเวลาเราถ่ายตัวแบบให้ได้เท่าเดิมเนี่ย ก็จะเห็น perspective ประมาณนี้นะ ซึ่งในเรื่องของ อ่า distortion ต่างๆ นะครับผมแน่นอนว่าเลนส์ตัวเล็กๆ แบบนี้ไม่มีทางเลยที่ optic ของมันน่ะจะแก้ในเรื่องของ distortion ได้อย่างหมดจดนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้มันแก้ด้วยซอฟต์แวร์มาค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ รูปนี้อยากให้เห็นที่มุมกว้างสุดทางเสาขวาทางเสาขวาสุดเนี่ย จะเห็นว่ามันแอบนิดนึงบางๆ คือมันแก้จนแอบเกิด pincushion distortion บางๆ เล็กๆ นะครับผม ถ้าภาพนี้ไม่ชัดเนี่ยลองดูภาพต่อไปจะชัดแล้ว ตัวนี้มันจะเกิด pincushion นิดนึงเห็นไหมมันสอบเข้านิดนึง ซึ่งเนี่ยอันนี้มันเกิดจากการใช้ซอฟต์แวร์แก้แน่นอนนะ เพราะปกติเลนส์ช่วงนี้มันยังไงซะทำออกมา มันจะต้องเป็น barrel distortion หรือว่าป่องออกนะครับ แต่ว่าโดยรวมผมว่ามันแก้มาได้ค่อนข้างตรง เอาไปถ่าย architect อะไรต่างๆ เนี่ย ผมว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ นี่ก็ตัวอย่างบางส่วนของเลนส์มุมกว้างสุดนะ จะเห็นว่ามันโอเคเลยนะ ในเรื่องของอความบิดเบี้ยวในการถ่ายงานจริงอะ่ะ มันแทบไม่รู้เลยนะว่าตัวนี้มี distortion อะไรยังไงมากนะครับ แล้วโดยรวมผมว่ามันก็ไม่ได้ให้ทัศนมิติหรือ perspective ที่มันดูแบบ โอ้โห พุ่งอะไรมากมายนะ ดูยังดูสบายตาอยู่นะ ดูใช้งานง่ายนะครับ ผมว่าเรื่องของซอฟต์แวร์ในการแก้ติมันแก้ได้ค่อนข้างที่จะดีนะ ตัวเนี้ยผมว่าใช้งานจริงค่อนข้างจะประทับใจแล้วก็ใช้สนุกในการท่องเที่ยวนะครับ เรียกว่าทุกเฟรมที่เรามองเห็นน่ะเก็บได้หมดอย่างแน่นอนนะ ก่อนจะไปกันต่อนะ มาแล้วล็อตสุดท้ายกับเฟลตแก้วเก็บความเย็นสัญชาติไทยที่ดังไกลถึง Kickstarter นะ เขาดังอยู่แล้วผมไม่ต้องโปรโมทมาก collab กับช่องผลไม้ F หนึ่งจุดสอง Collection หมดแล้วหมดเลยไม่ทำเพิ่มแล้วนะคราวนี้ เอาใจคนรักกล้องจริงๆ All I need is ยี่สิบแปดมิลลิเมตร สามสิบห้ามิลลิเมตร ห้าสิบมิลลิเมตร แล้วก็ แปดสิบห้ามิลลิเมตรนะ มีกิมมิคลวดลายเล็กๆน้อยๆ ผมว่ายังไงคนรักการถ่ายรูปแบบต้องชอบอยู่แล้วล่ะ มีทั้งไซส์ ยี่สิบ แล้วก็ สามสิบสอง ออนซ์ สีขาวสีดำนะครับผม แล้วก็มีฝาพิเศษให้สั่งเพิ่มเลยนะ สำหรับใส่แก้วใส่กระป๋องเก็บความเย็นได้ทั้งอันเลยล่ะ ลายหนึ่งผลิตมาน้อยนะ แค่ไม่กี่สิบใบ ลิงก์สั่งซื้อผ่าน Shopee อยู่ในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ช่วยสนับสนุนช่องเรามาตลอดนะครับผม พูดถึงระบบโฟกัสอีกนิดนึงแล้วกันในเรื่องของตาสัตว์นะครับ ใครเป็นทาสน้องหมาน้องแมวนะครับ แล้วก็อยากให้เจ้าตัว เอ ไอ เนี่ยมันจับในเรื่องของตาสัตว์นะ ต้องบอกว่าก็มีหลุดบ้าง มีหลุดบ้าง แต่ว่าโดยรวมอ่ะผมว่าสัก แปดสิบ เก้าสิบ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะ มันทำงานได้ค่อนข้างดีนะ อาจจะด้วยว่าเจ้าตัวเนี้ย มันเองก็ไม่ได้มีระยะชัดตื้นอะไรมากมายนะ ค่า F มันไม่ได้กว้างมาก แต่เนี้ยเวลาที่เราเข้าไป close up แบบนี้นะครับ แม้จะเป็นมุมกว้างเนี่ย มันก็พอที่จะทำละลายหลังสร้างมิติอะไรได้สวยงามอยู่เหมือนกันนะครับ อืม เห็นไหม อันนี้ซูมเข้าไปก็ยังพอได้ดงได้ depth นะครับ เพราะว่า subject ของเราเนี่ยตัวค่อนข้างที่จะเล็กนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำระยะชัดตื้นมันก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ อันนี้ก็ให้ดูในเรื่องของ depth เวลาที่เราเข้าไปเจาะวัตถุอย่างหมาอย่างแมวเนี่ย ผมว่ามันก็ละลายหลังได้สวยงามอยู่พอสมควรนะ ในเรื่องการถ่ายคนนะครับ ต้องบอกว่าด้วยเจ้าเลนส์ตัวเนี้ยมันไม่ได้มีค่า F ที่กว้างพอจะทำละลายหลังได้สะใจนะครับ ซึ่งนับว่าเป็นจุดอ่อนข้อใหญ่ที่สุดของกล้องตัวนี้ก็ได้ในการพิจารณาเลือกซื้อกล้องตัวนี้มาใช้ถ่ายท่องเที่ยวก็คือ ถ้าคุณจะเอามาถ่ายในภาพของคนเนี่ย ต้องยอมรับนะครับว่ากล้องตัวนี้มันจะเน้นในเรื่องของชัดลึกเป็นหลัก อืม มันจะทำละลายหลังหรือแยก subject ออกมาแทบจะไม่ได้เลยนะครับ แต่ข้อดีก็คือคุณจะสามารถถ่ายมุมนี้ได้ ก็คือเอามุม ultra wide มาถ่ายแนวตั้ง มันจะได้ขายืดๆยาวๆที่ดูผิดสัดส่วนแบบนี้แหละ ผมกล้าการันตีเลยว่าผู้หญิงร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า จะชอบรูปขายาวๆนะ ถ้าซูมเข้าไปเนี่ยมันก็จะประมาณนี้ได้ละลายได้แค่นี้เต็มที่แล้วนะครับผมที่ เอฟ สี่จุดห้า เนี่ยมันก็ ถ้าครึ่งตัวเนี่ยมันก็ยังพอไหวฉากหลังทิ้งไกลๆเนี่ยพอได้ แต่ถ้าเกิดเป็นฉากหลังที่ไม่ได้ไกลมากนะจบเลยนะครับ ตัวนี้อ่าซูมกลางๆให้ได้สัก เอฟ สี่ อ่าก็ยังพอไหวอยู่นะ ฉากหลังมันค่อยๆเฟดเนี่ยมันดูง่ายนิดนึง แต่ถ้าเป็นมุมกว้างเนี่ยหายห่วงเลยคือยังไงมันชัดลึกแน่นอนนะครับ อืมส่วนใน indoor นะก็ต้องบอกว่า white balance ของมันมีแกว่งนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่โดยรวมสีผิวอะไรใน indoor เนี่ยผมว่ายังถือว่าโอเคนะครับเนี่ยสองรูปเนี่ยถ่ายติดๆกันมันยังมีความแกว่งๆบ้างในบางสถานการณ์นะครับผม อ่าแต่ว่าถ้าเป็นแสงดีอะไรแบบเนี้ย ผมว่าตัวเนี้ยเรื่องของสีสันถ่ายคนน่ะทำได้ค่อนข้างดีเหมือนกับ Canon ตัวอื่นๆเลยนะครับ เราจะดูผ่านๆแทบไม่รู้เลยว่านี่มาจากเซ็นเซอร์ที่เล็กระดับ crop factor คูณ สอง นะ โดยรวมถือว่าประทับใจมากกว่าที่ผมคิดครับ เรามาดูในเรื่องของ Dynamic Range กันบ้างนะครับผม อย่างที่เรารู้กันนะครับ กล้อง Canon เป็นหนึ่งในยี่ห้อที่ไม่เก่งในเรื่องของ Dynamic Range โดยเฉพาะในโซนไฮไลท์เนี่ยค่อนข้างที่จะตื้น ค่อนข้างที่จะหลุดง่าย ใครหลายคนน่าจะรู้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า JPEG เองอ่ะมันจะมีการดึงไฮไลท์กลับมาบ้างแล้วบางส่วนนะครับ แต่ถ้าเกิดเจอซีนที่มันสุดโต่งแบบเนี้ยอ่ามองท้องฟ้าทางด้านซ้ายบนนะครับ มันหลุดไปแล้ว คือดึงยังไงมันก็ดึงกลับมาไม่ได้หรอก อย่างเงี้ยเห็นไหม เพราะมันเปรียบต่างสูงมาก ผมก็ไม่ได้คาดหวังนะ ตอนแรกกับเซ็นเซอร์ขนาดนี้ แต่เราไหนๆก็ไหนๆลองถ่าย raw file มาดึงดูแล้วกันว่า raw file เองมันจะมีเนื้อได้ไหมเอออย่าว่าแต่กล้องระดับเซ็นเซอร์ขนาดนี้เลยนะ กล้องใหญ่เองหลายๆตัวก็ไปแล้วไปเลยนะ แล้วลองดูกันดึงไฮไลท์ว่าตัวซอฟต์แวร์มันจะช่วยได้มากหรือน้อยแค่ไหนอ่าเหลือมานิดนึงนะ เออ เหลือมานิดนึง ดีกว่าที่คิดนะ เออ ยังพอมีเนื้อมีหนัง <laughs> เล็กๆ น้อยๆ ให้ได้ดึงกลับมานะเนี่ย Dynamic Range อีกสักรูป คราวนี้มาดูในส่วนของส่วนมืดด้วยนะ ตัวนี้เป็น ไอ เอส โอ สี่ร้อย นะครับผม อ่า ก็ผมตั้งใจถ่าย under นิดนึงแหละ จะดูว่ามันเก็บรายละเอียดอะไรยังไงได้แค่ไหน ผมกด auto นะง่ายๆ อ่า เดี๋ยวผมจะลองเพิ่ม แสงสว่างในที่มืดดู เฮ้ย ผมว่าในโซน Shadow มันเก็บดีนะ เออ มี noise บ้างเนี่ย เราขุดมาค่อนข้างเยอะเลยนะ นี่ stop ครึ่งเลยนะ เอ้ย noise อันเนี้ยถ้าลด noise เนี่ยสบายเลย ตัวไฮไลท์ เอ้ย ไม่เลวนะเว้ย ไม่เลวเนี่ย before after เอ้ย ในฝั่ง Shadow น่าประทับใจ และอย่างเงี้ยนะ คุณเอามาลดไอตัว denoise อะเนียนกริบเลย ปล่อยให้มันทำงานไปนะ noise แบบนี้ถือว่าสวยนะครับ pattern เนี้ยสบายๆนะครับ อันนี้ไม่ได้เช็คขาตั้งกล้องเลยนะ ผมก็ยกกดเก็บรูปห้องพักธรรมดาง่ายๆอ่ะ อยากจะรู้ว่าเปรียบต่างขนาดนี้มันรอดไม่รอดนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองดูซิว่ามันทำ denoise แล้วเป็นยังไงนะ โอ้สบายสบาย โอ้ยแจ๋วเลย โอ้ ตัวนี้เอาไปถ่าย interior ดีนะ กด under นิดนึงนะ กด under นิดนึงมันจะได้เก็บรายละเอียดส่วนไฮไลท์ส่วนด้านนอกหน้าต่างให้ได้เยอะที่สุด อันนี้ให้ดูระยะถ่ายใกล้สุดทั้งที่ ultra wide คือด้านซ้ายนะครับ ที่มุม สิบหกมิลลิเมตร แล้วก็ทางด้านขวาก็คือซูมสุดประมาณ ห้าสิบมิลลิเมตรนะ พยายามจะให้ object มันขนาดเท่ากันนะครับผม เวลา close up ทำลายหลังได้สวยนะสำหรับคนที่ชอบถ่ายดอกมงดอกไม้ ถ่ายของเล็กๆเนี่ย มันทำลายหลังได้สวยเลยแหละ อ่าไหนลองดูรายละเอียดที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สิอืมเราจะเห็นว่าที่ ultra wide คมกว่านะอ่าเนี่ยรายละเอียดเรื่องของเกสรเล็กๆๆๆๆเนี่ยมาเต็มกว่าที่ ห้าสิบมิลลิเมตรเนี่ยต้องบอกว่า คุณภาพความคมอะไรมีการ drop พอสมควรนะครับ แต่โดยรวมก็ยังอยู่ในระดับที่ถือว่ายอมรับได้ใช้งานได้นะครับผม ซึ่งที่ ห้าสิบมิลลิเมตรเวลาที่เราถ่ายระยะไกลๆนะครับ เราลองมาซูม ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันดูนะนี่ผมซูมสุดนะครับ เพื่อจะนั่งดูไล่รายละเอียดนิดนึงว่าที่ F wide open ของมันอะที่ เอฟ สี่จุดห้า เนี่ยเป็นยังไงนะ ดูพวกตึกพวกอะไรพวกนี้เล็กๆเสาเล็กๆเนี่ยตั้งแต่กลางภาพแล้วผมไล่มาถึงขอบภาพนะ เฮ้ยผมว่ามันใช้งานได้แล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีสม่ำเสมอนะอาจจะมีตรงขอบภาพเนี่ยนิดนึงนะครับที่เริ่มมีอาการ drop เอ้ยแต่โดยรวมอะผมว่ามันให้ละเอียดที่ดีเลยนะใช้งานทั่วๆไปสบายอัดใหญ่ได้ง่ายเลยล่ะทีนี้มันดูที่มุมกว้างบ้างนะที่ สิบหกมิลลิเมตรนะครับผมที่ เอฟ สี่จุดห้า ว่า ความคมเป็นยังไงโอ้ยผมว่าคมกว่าพวกรายละเอียดต้นไม้ใบหญ้านี่มันขึ้นมาเป็นเกล็ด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 เลยนะถือว่าทำกำลังแยกขยายได้โอเคนะแต่ว่าที่ขอบภาพก็มี drop หน่อยเห็นไหมตรงเนี้ยสายฟงสายไฟ ต้นมงต้นไม้เนี่ยจะ drop กว่าตรง ตรงกลางพอสมควรนะแต่เนี้ยเจดงเจดีอะไรเนี่ยผมว่าก็ทำรายละเอียดได้โอเคนะ คือไม่ต้องคาดหวังขนาดที่ว่ามันจะไปอัดใหญ่ระดับแบบ ติดข้างฝาบ้านได้สวยงามอะไรขนาดนั้นนะมันก็กล้อง compact อ่ะเออแต่โดยรวมก็ให้ดูว่ามันก็ทำได้ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่ทำได้ค่อนข้างดีอ่ะมามาดูมุมเลยมุมสุดเฮ้ยมุมสุดสวยนะสุดท้ายนะครับก็คือกล้องตัวนี้มันดีงามตรงที่มันเซลฟี่ได้สะดวกมากๆที่มุม สิบหกมิลลิเมตรนะครับก็ให้ดูว่ายื่นสุดแขนของผมเองอ่ะมันจะถ่ายได้ประมาณนี้นะแล้วก็ส่วนใหญ่เวลาถ่ายน่ะตาของเรามันก็จะมองจอโดยอัตโนมัติเรามักจะลืมอ่ะไม่ไปมองเลนส์นะแต่ผมพบว่าตามันก็ไม่ได้ดูเหมือนกับไม่ได้มองกล้องอะไรแบบนี้นะครับมันจะไม่เหมือนกล้องที่ flip ขึ้น flip ลงอะไรเงี้ยมันจะตาลอยๆนะ <laughs> บางทีเหมือนคนในรูปทุกคนตาลอยไม่มองกล้องอ่ะแต่พอมันเป็นจอพับข้างเนี่ยก็โอเคนะเออดูตาไม่ได้ลอยอะไรมากมายนะครับใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่แล้วก็ถ่ายเซลฟี่อะไรได้สนุกความชัดลึกอะไรค่อนข้างจะครอบคลุมสวยงามแม้จะเปิดรูปแสงกว้างสุดนะครับผมเอาละก็ประมาณนี้คร่าวๆนะน่าจะพอเห็นภาพแล้วล่ะว่าเจ้ากล้อง Canon PowerShot v หนึ่ง สำหรับการท่องเที่ยวอ่ะโดยรวมผมประทับใจในเรื่องทั้ง Optic Lens อะทำได้ดีมากๆนะครับการโฟกัสมีเออๆบ้างมีหลุดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่โดยรวมก็ถือว่าใช้ง่ายไว้ใจค่อนข้างง่ายนะครับสีสันสดใสกว่าที่คิดถ้าเทียบกับว่าเป็น Micro Four Thirds นี่ถือว่าทำโทนสีผิว Dynamic Range อะไรค่อนข้างดีเลยนะไฟที่ Shadow น่าประทับใจมากทำ noise สวยมากนะครับไฮไลท์ตื้นไปนิดนึงไฮไลท์ตื้นไปนิดนึงแล้วก็ความคมชัดที่ช่วงปลายสุด ห้าสิบมิลลิเมตรเนี่ย drop ไปนิดนึงนะครับแต่ยังอยู่ในใช้งานได้แต่โดยรวมอะถ้าจะมีอะไรตะกิดตะขวงอ่ะก็คือสองเรื่องคือหนึ่งระยะ ห้าสิบมิลลิเมตรสำหรับผมเนี่ยมันเอื้อม ไม่ค่อยถึงเอ่อในหลายสถานการณ์ผมอยากให้ได้สักเจ็ดสิบอ่ะสมมุติ สิบหก เจ็ดสิบเนี่ยโอ้โหจะสุดยอดไม่มีอะไรให้ติเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการถ่ายชัดลึกไอ้ชัดตื้นนะครับมันทำไม่ค่อยได้มันทำได้ค่อนข้างน้อยใครเป็นสายถ่ายเมียถ่ายอะไรละลายสวยๆนะต้องบอกว่า ไม่เพียงพอคุณอาจจะต้องพกกล้องอีกตัวหนึ่งไปด้วยซ้ำนะสำหรับการถ่ายคนโดยเฉพาะนะครับส่วนตัวผมก็พกคู่กับเจ้าตัว จี อาร์ สาม เอ็กซ์ เอช ดี เอฟ นะก็ถือว่าเป็นคู่ที่ใช้ อุดจุดอ่อนกันได้พอดีพอดีเลยล่ะอยากถ่ายคนถ่าย portrait ผมก็เอากล้องตัวนั้นถ่ายอ่าละลายหลังอะไรตัวนั้นถ่ายนะครับที่เหลือผมก็ให้กล้องตัวนี้จัดการโดยรวมก็คือสำหรับคนท่องเที่ยวชอบมุมกว้างๆนะครับตัวนี้ก็ถือว่า highly recommend ครับผมกับราคานี้ไม่มีอะไรจะติอีกแล้วล่ะเอาละประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ